หลังจากที่ยายพันธุ์กลับบ้านอุดรธานีค่ะ ยายพันธุ์ก็สิกลับสระแก้วมื้อนี้ พาผู้ช่วยกลับสระแก้วหาคุณแม่สักหนึ่งวัน
ก็ปีใหม่ก็ต้องกลับบ้าง
เออ เอาเงินให้คุณแม่คือเก่าคือเดิมมาละ
ใช่
ให้ที่อุดรแล้วก็มาให้ที่สระแก้วอีกนะคะ ดูแลทุกคนค่ะ มาปุ๊บยายพันธุ์ก็ขอล้างถ้วยก่อน คุณแม่เพิ่นกินนี่ละไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คุณแม่บ่ทันได้ล้างอยู่ ยายพันธุ์ก็จัดการให้เลยผู้ช่วย
แม่ล้างไม่ไหวหรือเปล่า
เออ ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วดูแล้วนะผู้ช่วย
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แม่นบ่
ใช่
ก็ว่ากันไปค่ะ มีเอฟซีถามว่าแม่มีคลิปบ่ อยากเฮ็ดกินว่าซั่น อยากทำน้ำจิ้มปลาเผานี่ มันเป็นจังใดเดี๋ยวยายพันธุ์สิมาบอกมื้อนี้ค่ะ ก่อนอื่นผู้ช่วยก็ล้างปลาก่อน ปลาก็ตัวใหญ่ใหญ่บักเอฟเลยค่ะ เอฟซีค่ะ
โอ้โห
ซื้อมาราคา 100 กว่าบาทเองนะผู้ช่วย
ใช่
บอกเลยว่าเนื้อนี่หวานมากเลยค่ะ
เราก็ลองกับหม้ออบลมร้อนดูเลย
โอ้โห ได้มาจากโรงงานค่ะ เอฟซีขา เปิดซิงเลยมื้อนี้
ใช่
โอ้โห ผู้ช่วยตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่เกินไปหรือเปล่า
ไม่เกินไป
อ่ะ มายายพันธุ์จะบอกสูตรค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตำอันนี้เลย อะไรนะผู้ช่วย
ถั่วตัด
ถั่วตัดค่ะ ตำให้มันละเอียดจ้ะ เอฟซีขา ตำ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 เข้าไปจ้า ใส่ไข่ลงไป ใครไม่ใส่ไข่เหลืองก็เอาออกนะคะ ผู้ใดมักไข่ขาวก็ใส่แต่ไข่ขาว บ่มักไข่เหลืองก็เอาออก คือว่านั่นละ
ใช่
แล้วแต่ค่ะ
แล้วก็ตำให้เข้ากัน
เข้ากันบ่ผู้ช่วย
ให้เข้ากัน
ต้องเข้ากันนะคะ คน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  ผู้ใดมักถั่วตัดบ่ให้มันแบบว่าละเอียดก็ให้มันพอได้เคี้ยวกรุบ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 ก็ได้ผู้ช่วย
ต้องละเอียดดีแล้ว
ดีแล้วเหรอ
ใช่
ตำเข้าไปค่ะ เอฟซีขา เอาเครื่องปรุงมีอะไรบ้างอ่ะผู้ช่วยบอกสิ
ก็มีเกลือ
มีเกลือ
น้ำปลา รสดี แล้วก็อะไรอีก
ผงชูรส
แล้วก็น้ำกระเทียมดอง
น้ำมะขาม น้ำกระเทียมดอง น้ำมะขามเปียกอ้าว
ใช่
บอกแล้วนะคะ เอฟซีขา นี่ใส่ลงไปให้ครบ
แล้วก็ชิมดู
ใช่
น้ำตาลไม่ต้องใส่
น้ำตาลไม่ต้องใส่
เพราะว่าหวานไปแล้ว
แม่นค่ะ เอฟซีขา ได้ความหวานของถั่วตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เฮาก็ถือว่าต้องตำให้มันละเอียดมากเลยค่ะเด้อ ใส่รากผักชี ใส่ผักชีลงไปก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยผู้ช่วย โอ้ย แซ่บบ่เจ้าว่า
ก็จะเรียบร้อย แซ่บสิ
บอกผู้ช่วยมาซิม ผู้ช่วยบอกว่าแซ่บหลาย
ฝีมือแม่ยายพันธุ์
ใส่พริกป่นด้วยนะ
ใช่
ห้ามลืมนะคะ เอฟซีขา ผู้ใดสิใส่พริกสดก็ได้ พริกสดตำก็ได้ แต่ยายพันธุ์ไม่ชอบค่ะ ยายพันธุ์ชอบพริกป่นนะคะ
ใช่
ใส่โรยลงไปแบบนี้เลยนะคะ คอนเฟิร์มด้วยคุณแม่จ้า คุณแม่ซิมคำแรก โอ้ แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บว่าซั่นว่า
เหรอ
เออ เอา เอฟซีลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เอฟซีขา เฮ็ดบ่ยากเลย คือยายพันธุ์บอก ปรุงจังได๋ก็ได้ให้มันนัว
ใช่
เครื่องปรุง ปรุงได้ให้มันนัว แล้วก็ใส่พริกป่นนั่นล่ะ ง่ายๆ
ต่อไปชิมด้วยเจ๊แดน
ป้าเจ๊แดน
เจ๊แดนนี่
เจ๊แดนนี่
ตอนเรียนรู้ไหมชื่ออะไร
บ้านเนินตะแบก
ตอนเรียนด้วยกันชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไร
ชื่อสมบัติ
โบ
แต่พอไปอยู่ในเมืองเปลี่ยนเป็นแดนนี่
อุ้ย แดนนี่
ใช่
คักแท้ ลืม ว่ามันลืมเจ้าของคักแท้บัดนี้
ไม่ลืม ไม่ลืม
ไม่ลืมใช่ไหม
เขาเรียก acting
อ๋อ แดนนี่
ใช่
แต่แม่นเพิ่นตั้งได้คักได้แน่นะ ผู้น่ะมักผักคักได้ผู้ช่วยห่อผักจากอุดรไปให้กิน
ใช่
เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ หมู่เจ้าตอนเรียนตินี่
เพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน
เสื้อแดงเด้อค่ะ เอฟซีขา
ใช่
ไอ้ทางขวาน่ะ
ก็เพื่อนเหมือนกัน
ผู้ชายทั้งแท่ง
ใช่
แต่ไอ้ฝั่งเนี้ย
เจ๊ เจ๊
เป็นเจ๊นะคะ เอฟซีขา ตะกี้ตำบักหุ่งแซ่บคือหยังนี่ตัว
โอ้ย ตำบักหุ่งแซ่บมากเลยอะ
เฮ็ดแนวกินกับฝีมือคักเลย
ฝีมือยอมรับ
สุดยอดเลยนะคะ เอฟซีขา